สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาอยู่กับผมนาย FRANTICKILL ใน Special Scoop นะฮะ เอาละ วันนี้เราจะมา recommended เอ่อโปรแกรม STEAM กันนะฮะ ก็เป็นการ แนะนำที่ไม่ได้รับค่าจ้างเลยสักบาทนะ แต่ว่าก็จะทำนะ เอาละ หลายๆคนนี่คงจะอาอาจจะคงรู้จัก STEAM กันดีแล้วนะฮะ ก็ STEAM ก็คือเป็นโปรแกรม สำหรับซื้อเกมลิขสิทธิ์แท้นะฮะ เป็นเกมลิขสิทธิ์ เอาละ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายว่ามันมีดียังไงกันทีหลัง เดี๋ยวขั้นตอนแรกมาที่หน้า Google กันก่อนนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่มี STEAM ก็พิมพ์เข้าไปว่า STEAM ใน Google นะฮะ หลังจากนั้นคุณก็มาที่ STEAM นะฮะ Welcome to STEAM จากนั้นก็ไปที่ติดตั้ง STEAM ครับ โอเค คลิกเข้าไป แล้วก็ install now ครับ จากนั้นก็ติดตั้ง next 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 ไป basic ตามภาษาชาวบ้าน คุณก็จะได้โปรแกรม STEAM ขึ้นมานะฮะ เป็นโปรแกรมสำหรับ ใช้ซื้อเกมและเล่นเกมนะ จากนั้นก็เข้ามาที่ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะ จากนั้นก็ ถ้าใครยังไม่มีบัญชีก็สร้างบัญชีใหม่ครับ คลิกเข้าไป สร้างบัญชีใหม่ แล้วก็ใส่ชื่อบัญชีรหัสผ่านบลาบลาไปนะฮะ อย่าลืมไปยืนยันอีเมลด้วยนะครับ เวลาโดนแฮ็กโดนอะไรมันจะได้แบบว่าแก้ได้นะ โอเคก็ จากนั้นเราก็ล็อกอินเข้าไปนะ เมื่อสมัคร ไอ ดี เสร็จแล้ว จากนั้นก็รอสักครู่มันจะทำการล็อกอินสำหรับใครที่เพิ่งติดตั้งครั้งแรกเนี่ย มันจะอัปเดต patch อะไรนานพอสมควรนะฮะ เฮ้ยเฮียมึงจะเห่าทำไมวะ หาพ่อเหรอ ไอสัตว์ โอเคมา เออมาแนะนำระบบกันต่อไอ้เหี้ย เหี้ยเห่าทำคุย โอ้ยอาจจะมีคำหยาบนิดหน่อยนะด่าหมา โอเค ก็เกมนั้นจะมาอยู่ใน Steam Account ของคุณนะ ที่คุณสมัครไว้ ก็ถามว่ามันดียังไง ก็คือว่า ตัวเกมเนี่ย มันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะอยู่ใน Account ของคุณตราบ จนคุณแก่ตายเลยนะฮะ ก็ถามว่า หลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่า ซื้อทำไมอะเกมไทยกันลิขสิทธิ์ แพงกันตาย แต่ว่า ความจริงแล้วก็คือ มันไม่ใช่เลยนะ เพราะว่า มันจะมี ดีลทุกวันนะ นี่ก็จะเป็น today deal แล้วก็ จะมีแบบว่าเป็นพวก weekend deal อะไรเงี้ย mid week deal นะ มันจะมีดีล ทุกๆสัปดาห์นะฮะ มันแล้วแต่เกมไปว่าเกมจะลดราคา ซึ่งเกมลดราคานี่มันมีเยอะมากๆเลยนะครับ อ่ะ เยอะสุดๆอ่ะ แต่ว่า ลดทีบางทีก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย แล้วราคาอยู่ที่ ร้อย สองร้อย สามร้อย ไม่เกินนี้นะฮะ สำหรับเกมเมอร์งบน้อยก็ ค่อยๆเล่นกันไปก็ได้ สำหรับน้องๆหลายคนนะที่ว่ายัง อายุน้อยๆอยู่ก็ เก็บเงินค่าขนมวันละสิบบาทก็ได้ครับ สมมติว่า เก็บสักสองอาทิตย์ใช่ไหมก็มีละสองร้อยอ่ะทุนสองร้อย เก็บสักเดือนหนึ่งอ่ะ เดือนหนึ่งสี่ร้อยแล้วก็รอเกมลดราคา สมมติว่ามันเหลือสักสองร้อยบาทเงี้ยเราก็ไปซื้อมานะ อ่า พอซื้อมาปุ๊บเกมก็จะมาอยู่ใน คลังของเรานะ นี่คือเกมทั้งหมดที่ผมมี โอ้โหมันเยอะ <laughs> หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยทำไมเกมเยอะจังวะ มึงไป ขายยาบ้าหรือมึงทำอะไรมา ก็ ผมมีรายได้ของผมแล้วกันนะ ก็ เราต้องเราโตแล้วนะ เราก็ต้อง มีการช่วยเหลือตัวเองนะครับ ไม่ใช่ช่วยตัวเองแบบแฟบแฟบแฟบนะ <laughs> ก็ถ้าน้องๆหลายคนก็ไม่ต้องมาซื้อเยอะแบบผมก็ได้นะ เพราะว่าซื้อมาเนี่ยก็ยังไม่มีเวลาเล่นเลยนะ นะ ก็น้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะว่างๆนะเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าเรียนเด็กๆแต่มันจะมีเวลามาก โอเค เดี๋ยวเรามา แนะนำกันดีกว่าว่า ถ้าเราจะซื้อเนี่ยเราจะซื้อยังไงบ้าง ก็นะครับ สมมติว่าเราเล็งเกมนี้นะฮะ เอ่อ The Witcher นะฮะ The Witcher ทู นะฮะ คลิกเข้าไปมันน่าสนใจดีลด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ก็ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะประมาณ สามสิบ บาท อย่างต่ำนะฮะ แต่ถ้าในสถานะวันนี้วันที่ สิบห้า นะฮะ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็มันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก บาท เพราะว่าค่าเงินไทยมันต่ำนะ ไอ้เหี้ย บริหารธุรกิจไม่ดีนะฮะ ประเทศไทยชิบหายวายวอด สมมติว่าคุณเห็นว่า โอ้โหเนี่ย เกมมันน่าเล่นลด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ คุณก็มาที่นี่เลยฮะ เพิ่มลงในรถเข็นครับ แล้วก็ซื้อเป็นของขวัญนะ เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ แป๊บ เอาใหม่เอาใหม่ ลืมอธิบายไปนะ เรา ถ้าสมมุติเราเพิ่มลงรถเข็นแล้วเราก็จะมาช้อปปิ้งต่อก็ได้นะ แบบว่าเฮ้ยกูเงินเยอะมาเงินเดือนออกอะไรเงี้ยแล้วก็อ่ะ มาแบบว่า เออแบบว่า ซื้อหลายๆเกมรวดเดียวทีเนี้ย แล้วก็แบบว่าซื้อให้ตัวเองก็ได้นะหรือจะซื้อเป็นของขวัญให้เพื่อนก็ได้สมมติว่า งานวันเกิดเพื่อนเงี้ยเออแบบว่าเออซื้อเกมให้มันเป็นของขวัญอะไรเงี้ยก็ ส่งได้นะ Steam เออลืมบอกว่าจะมีระบบ add เพื่อนนะฮะแบบว่า เวลาเราจะเล่นเกมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอ่า มันเป็นอะไรสมมุติว่าเราจะ เล่น co-op กันอะไรเงี้ยมันก็ง่ายมากเลยนะก็แค่ สมมุติว่า คนนี้เล่นเกม Payday the Heist อยู่ผมก็ ไปแล้วก็บอกว่าเขาร่วมเกมนะมันก็จะเข้าไปในห้องเดียวกันอะไรนะเป็นการ co-op ที่ง่ายมากเลยซึ่งของเถื่อนไอ้เหี้ยแม่งเล่นออนไลน์ไม่ได้ไปซื้อทำไม นะของแท้มันต้องแบบว่าสุดยอดนะฮะ โอเคก็ถ้าสมมติจะซื้อให้ตัวเองก็มาที่ซื้อให้ตัวเองนะฮะ ก็ช่องทางชำระเงินจะมี อ่าไอ้เหี้ยไปต่อ ไอ้ไม่ได้ไม่ได้ ช่องละช่องทางชำระเงินเนี่ยจะมี เอ่อ WebMoney Visa หรือไม่ก็ เอ่อ Mastercard American Express Discover เจ ซี บี แล้วก็ PayPal นะ ซึ่งที่ผมใช้ซื้ออยู่ทุกวันนี้ก็คือบัตร Visa นะฮะ เป็นบัตรเดบิตนะฮะ บัตรเดบิตสามารถทำได้เมื่ออายุ สิบห้า ปีขึ้นไปโดยจะต้องมีบัญชีธนาคารนะครับ หรืออาจจะใช้บัตรเครดิต ซึ่งคุณจะต้องมีเงินเดือนเข้าทุกๆเดือน และต้องมี statement ให้ธนาคารได้รับดูนะฮะ ถามว่ามันต่างกันยังไงก็คือว่าบัตรเดบิตเนี่ยเราจะหักเงินในธนาคารของเรา แต่ว่าบัตรเครดิตเนี่ยเราจะรวมยอดทีเดียวแล้วก็ไปจ่ายนะฮะ โอเค มันก็จะมีวีซ่ากับมาสเตอร์การ์ดนะฮะเป็นบัตรเครดิต นะ ก็สมมุติว่าแต่ผมขอเซ็นเซอร์รายละเอียดของผมไว้แล้วกันนะ ก็สมมุติว่า ผมใช้วีซ่าซื้อใช่ไหมผมก็ ใส่หมายเลขบัตรเครดิตไปรอบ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 อะไรเงี้ย นะฮะ แล้วก็วันหมดอายุ แล้วก็รหัส ซี วี วี สามตัวสุดท้ายนะฮะที่อยู่หลังบัตร แต่ตอนนี้ผมได้ใส่ข้อมูลไปแล้วนะเป็น วีซ่าบันทึกไปกับ Account ผมแล้วนะ ก็ดำเนินการต่อไปได้เลยครับ โอเค เมื่อเราดำเนินการต่อไปนะจะมาที่หน้านี้แบบว่าเป็นหน้ายืนยันว่าคุณจะซื้อ อ่าเกมนี้เลยใช่หรือไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ยอมรับแล้วก็ กดซื้อไปนะแต่ว่าผมยังไม่ซื้อนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการส่งของขวัญนะครับ การส่งของขวัญนี่ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ เอา ส่งของขวัญนี่ก็จะเป็นแบบว่า ซื้อเป็นของขวัญนะฮะ มันก็จะมีให้เลือกไปว่าสามทางนะฮะ ก็คือส่งไปให้เพื่อนทางอีเมล หรือว่า ส่งให้ทางรายชื่อเพื่อนใน Steam นะครับ หรือไม่ก็ส่งแบบว่าเก็บไว้ในคลังช่องเก็บของของเรานะ ก็คือว่าช่องเก็บของของเราเนี่ย เมื่อเราซื้อไปมันทำเหมือนแค่เราเลือกช่องทางการส่งของขวัญเฉยๆนะฮะ แล้วก็ มาตรงนี้ก็ชำระเงินเหมือนซื้อให้ตัวเอง ก็จะไปเก็บในช่องเก็บของตรงนี้นะฮะ อ่า ประมาณผมจะมีของในช่องเก็บของอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ส่งต่อให้เพื่อนได้เลย ก็โดยการสมมติส่งอามาลีก็ส่งของขวัญไปเลย อะไรอย่างนี้ อ่ะ ทีนี้ถามว่า เอ่อ หลายๆคนที่ใช้แล้วยังไม่เคยซื้อเกมใน Steam อาจจะถามว่า มันทำไมเพิ่มรายชื่อเพื่อนไม่ได้ครับพี่ นะ ขอขอตอบว่า เราต้องซื้อเกมใน Steam ก่อนสักเกมนึงว่าจะเกม สามสิบ บาทหรือ ห้าสิบ บาทหรือ เก้าสิบ บาทก็ได้นะครับ นะ ถูกที่สุดที่ซื้อก็ได้ แล้วก็สามารถแอดเพื่อนได้แล้วนะ แล้วก็เกมใน Steam ไม่ใช่ว่าจะต้องซื้อไปทุกซัดทุกเกมนะ มีเกมฟรีให้คุณเล่นด้วยอย่างเกม Team Fortress นะฮะ หรือไม่ก็ เป็นพวก Warframe อะไรเงี้ย ของแรงๆหน่อยเนี่ย โอ้โห สนุกมาก ก็ มันจะมีรายชื่อเกมอยู่ตามนี้นะ ถ้าเป็นรายชื่อเกมที่ติดตั้งแล้วนี่ก็จะเป็นแบบว่า จะมีสีขาวขึ้นนะ แต่ถ้ายังไม่มี ยังไม่ติดตั้งก็จะไม่ขึ้นสีอะไรทั้งนั้นนะ อ่ะ ผมจะเลือกดูเกมแค่เกมติดตั้งแล้วกัน ก็จะขึ้นประมาณนี้นะ ดูได้ง่าย ผมถนัดมองมุมมองนี้มากกว่าฮะ แต่ว่าคุณจะปรับเป็นแบบว่า มุมมองแบบตารางก็ได้ฮะ มันจะดูแบบค่อนข้างแบบว่า เออ มันอาร์ตอาร์ตเท่ๆหน่อยนะฮะ ก็ อธิบายอะไรต่อดี อ่ะ ต่อไปโฆษณาร้านตัวเองแม่งเลยนะฮะ ก็เป็นเรื่องของน้องๆหลายๆคนนะ ที่อายุยังต่ำกว่า สิบห้า ปี หรือว่าคนที่ สิบห้า ปีแล้วแต่ว่ายังไม่มีบัญชีธนาคารนะฮะ หรือว่าฝากเงินไว้กับพ่อกับแม่อะไรเงี้ย หรือว่าหยอดกระปุกเอาเนี่ย ก็แนะนำให้ไปที่ ร้านรับฝากซื้อเกม Steam นะฮะ อันนี้ก็ แน่นอนครับ แนะนำร้านตัวเองแน่นอนฮะ ร้าน Zok and Ink Shop นะฮะ ก็เรารับฝากซื้อนะฮะ ก็อาจจะบวก ค่ารับฝากสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทประมาณนี้นะฮะ ขอไม่เรียกว่าขายแล้วกัน ขอเรียกว่ารับฝากซื้อแล้วกัน แล้วก็บางเกมเนี่ย ร้านเราจะ มีแหล่งที่ซื้อได้ ถูกกว่าซื้อตรงใน Steam นะฮะ ก็ เฮ้ย กูพูดถึงไหนแล้ววะ อ๋อ ขอโทษทีครับ เมื่อกี้ตัดคลิปไปพอดีมีธุระ ก็พูดถึงเรื่อง เอ่อ ร้านรับฝากซื้อเกมแล้วใช่ไหม โอเค บางเกมเนี่ย ร้านผมจะซื้อเนี่ย จะมีแหล่งนะ ผมจะเอามาขายต่อนะ แบบว่า มันจะถูกกว่าซื้อ บางเกมจะถูกกว่าซื้อเองมากๆเลยนะฮะ ก็เข้าไปลองลองดูกันได้นะ ลิงก์ใส่ไว้ให้ใต้ description ละ ก็นี่ก็เป็นระบบของ Steam นะฮะ อันนี้ ข้อดีอย่างหนึ่งของ Steam นะฮะ ก็คือว่าแบบว่าสมมติว่า ผมเล่นเกมนี้ใช่ไหมเกม อ่า Devil May Cry ผมเล่นจบไปละ ว่า ผมผมแบบเล่นจบไปแล้วแบบว่าผมผมเบื่อ อ่า ผมก็เลยลบทิ้งไปไปเล่นเกมอื่นมา แต่ว่า achievement ที่ล็อกเนี่ยมันยังไม่ครบอ่ะ อ่า ยังเหลือใช่ไหม แล้วผมผมอยากไปทำให้มัน เต็มอ่ะ อ่า ให้มันครบหมด คุณก็ดาวน์โหลดมาเล่น เซฟเดิมมันก็ยังอยู่นะฮะ อ่า มันจะมีระบบเก็บเซฟเกมไว้นะฮะ คุณลบเกมออกไปมันก็ยังอยู่นะฮะ แล้วก็อีกระบบนึงก็คือระบบที่ว่า สมมุติเราไปเล่นบ้านเพื่อนนะครับ แต่ว่า เอ่อ เราก็เอารหัสเราไปล็อกอินได้เลย แบบว่าเราไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย อ่า เราก็เอา ไอ ดี เราไปล็อกอินได้เลยนะครับ แล้วก็โหลดเกมมาเล่นได้เลย แต่ว่า หนึ่ง ไอ ดี เนี่ยมันเข้าได้ ทีละครั้งนะ ไม่ใช่ว่า คุณแบบว่าเข้า สอง ไอ ดี เดียวกันสองเครื่องในเวลาพร้อมกันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันจะเข้าไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าใครอยากแบบว่าให้เพื่อนยืมเกมไปเล่นก็แบบว่า เข้าไปแล้วก็โหลดเกม พอโหลดเสร็จก็ตั้งค่าเป็นออฟไลน์มาที่ตรงนี้นะฮะ Steam แล้วก็การตั้งค่า ไม่ใช่ มาตรงนี้แล้วก็เป็น ปรับเป็นโหมดออฟไลน์นะฮะ โอเค พอปรับปุ๊บนะฮะ มันก็จะเหมือนว่าคุณไม่ได้ on รหัสนี้ เพื่อนคุณก็เล่นแบบว่าเล่นเกมไปได้เลยนะที่บ้านนะฮะ ก็เล่นตามสบายใจเฉยเลยนะ คุณก็กลับมาล็อกอิน รหัสของคุณที่เครื่องของคุณนะ ก็เล่นเกมกันไปนะ แต่ว่าเพื่อนคุณนี่จะไม่สามารถเล่นออนไลน์ได้นะ แต่ว่า multiplayer เนี่ยเล่นไม่ได้นะ ก็เอาที่เกมที่ เน้นเนื้อเรื่องมาให้เพื่อนยืมเล่นนะ เอาเชี่ยเชี่ยคลิกผิด ผิดคลิกผิด เอาสวยสวย เอ้ย End task นะ โอเค ไปคลิกเข้าเล่นใช่ไหม ก็ เน้นแบบว่า Call of Duty Modern Warfare ทู นะ มันก็จะเน้นไปทางเนื้อเรื่องนะ ไม่ค่อยเน้น multiplayer มันก็แบบว่า ไปให้เพื่อนยืมเล่นอะไรเงี้ย แบบว่าซื้อก็เล่นคุ้มๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม อ่าไม่ใช่สิสำหรับ ระบบ ปฏิบัติเอ้ยไม่ใช่โปรแกรม Steam นะฮะ ก็รายชื่อเกมคุณสามารถโหลดมาเล่นได้เรื่อยๆเลยนะฮะทีนี้ นี่ก็เป็นระบบทั้งหมดของ Steam นะที่ว่ามันดียังไงนะ ก็หลายๆคนมันมาถามผมเฮ้ยพี่ไปว่า ร้านพี่เนี่ยขายเป็นแผ่นนะตอบตรงๆนะเป็นดิจิตอลดาวน์โหลดผ่านระบบ Steam นะรับเป็นของขวัญใน Steam นะบางทีก็อาจจะเป็น key activate เอานะฮะ โอเคก็วันนี้ก็ขอจากไปเพียงเท่านี้นะครับนี่คือระบบทั้งหมดของ Steam นะ ก็หันมาใช้ระบบ Steam กันเยอะๆนะฮะเป็นการอุดหนุนเกมแท้แล้วก็ทำให้ค่ายเกมที่เราชื่นชอบเนี่ย ได้ผลิตเกมมาให้คุณเล่นเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวไวรัสด้วยนะฮะ ว่าแบบแบบลงคงลงแคคไม่ต้องทำเลยนะสักอย่าง กดดาวน์โหลดเกมแล้วก็เล่นได้เลยตามสบายใจนะฮะ อย่าลืมนะครับ Steam เกมแท้ลิขสิทธิ์ เล่นได้สบายใจไวรัสไม่ต้องมีออนไลน์ง่ายแค่คลิกอินไว้เพื่อนก็ได้เล่นแล้ว ก็ นะฮะ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้สร้างกระแสให้คนมาเล่นเกมแท้กันเท่าไหร่แต่ถ้า มีคนมาเล่นกันเยอะก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะฮะ ก็สังคมไทยเนี่ย มันมีคนมาหันมาเล่นเกมแท้กันเยอะขึ้นผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจากไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดี